ปึ๊บ เชดลู เอด โอ้ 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 โคตรอลังการ โอ้โห เป็นเหมือนแบบหลุมทะเลทราย โอ้ อย่างเท่ว่ะ เท่แบบนี้รออะไรล่ะ ไปจัดดิ มา สุ่มสองอันนี้ มา ขอ 1,000 เพชร ขอแบบเบิ่มๆ เลย 1,000 เพชรไม่ต้องทอน นำมาให้พี่เลย ไม่ต้องทอน ปึ๊บ ปึ๊บ โห มันก็ไม่ทอนจริงๆ เนาะ <laughs> เออ มา ลุ้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เชิบ โอ้โห ได้ท่า เอามาทำไม ไม่อยากได้ โอ้ ต้องเสียอีก 1,000 เพชรปะเนี่ย โอ้ เวรกรรม ไม่เป็นไร 1,000 เพชรพี่ก็ไม่ได้กลัว มา อึบ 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 1,000 เพชรมีทอนหรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ย มีทอนว่ะ เย้ มีทอนด้วย ได้มาแล้ว ถ้าเสียไป 2,000 เอ้ย ไม่ใช่ 1,000 กว่า นี่มีทอน 219 ทอนมาทำไม เออ ทอนมาเถอะ 200 เยอะอยู่ โอเค ได้แล้ว ถ้า โอ้โห สายไฮไลท์ถูกใจสิ่งนี้